สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนอื่นเลย Trade Day สองพันยี่สิบทำไงนะ สองพันยี่สิบสี่ ป่านนี้ถ้ายังไม่รู้คุณควรจะรู้แล้วครับ เรามีงาน Trade Day ครับ ลิงก์ข้างล่างนะครับ มันจะบอกเลยว่าข้อมูลของงาน Trade Day อยู่ที่ไหน Open Chat ต้องเข้าไปอันไหน กลุ่มเบรกคือกลุ่มไหนในการที่จะเข้าร่วมเบรก ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมหรือนักลงทุนสำคัญจริงๆ มันบอกทุกสิ่งอย่างมันแม้กระทั่งมีลิงก์การสอนว่าคุณเล่นเบรกเริ่มที่ยังไง สะสมเริ่มที่ยังไงทั้งหมดเลยฮะทั้งหมดทั้งปวงคือลิงก์นี้สองที่สำคัญมากๆเลยครับ ขอทุกครั้งเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ จะได้รู้ว่าเวลามีงานอะไรมีโปรโมชั่นอะไรมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Forbidden Fruit ในส่วนของ Soupper Sub ในส่วนของ twelve Man รวมไปถึงลูกใหม่น้องใหม่ของเราแล้วกันเรียกว่าน้องใหม่เพราะมีการปรับปรุงว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของ Concept Store Super Sub Playground ได้ที่เป็นทั้งร้านค้า และเป็นในส่วนของกึ่ง museum showroom เพราะฉะนั้นสำคัญสุดก็คือต้องติดตามไว้นะครับผม วันนี้ทำอะไรใช่ไหมครับ ไม่ได้เปิดกล่องบอกกันเลยทุกคนอาจจะผิดหวังไม่เปิดกล่อง แต่อันที่ไม่ได้ทำมานานมากแล้วเช่นกันก็คือในส่วนของการเอาการ์ดมาโชว์วันนี้ตั้งใจคืออะไรรู้ไหมฮะ ช่วงนี้การ์ดออกมาเยอะ แต่มันค่อนข้างซ้ำๆเดิมๆ คน complain ว่าแบบน่าเบื่อนู่นนี่ whatever หนึ่งในรุ่นที่ซุปชอบแล้วกัน แต่พานี่เคยทำออกมาแค่หนเดียวก็คือในส่วนของรุ่น Gold Standard ซึ่งกีฬาอื่นมีมาตลอดนะ แต่ Soccer Gold Standard Soccer มีมาหนเดียวคือในของ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มันมีรุ่น on card ด้วยแต่ว่าน้อยมากหลักๆ เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นลายเซ็นสติกเกอร์ แต่สิ่งที่อยากให้ดูสมัยก่อนเลยที่ซุปชอบรุ่นนี้เพราะอะไร หนึ่ง ดีไซน์สวยครับ สอง มันมีรุ่น unparalleled เพียบเลยอะซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะตั้งแต่แบบ ยี่สิบสี่ เค สิบสี่ เค Golden Glove Golden Goal Golden Opportunity คือรุ่นมันเยอะมาก รวมไปถึงสำคัญที่สุดประเด็นที่สามคือยุคนั้นฮะ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ผ้าสวยโคตรอ่ะอ่ะเริ่มที่ผ้าก่อนแล้วกัน นักเตะอาจจะไม่ได้ดัง แต่ถ้าดูผ้าอันนี้ match worn นะทับสิบเก้าคิดดูคิดดูดิอ่ะมอนเตริโวอย่างเงี้ย นี่คือรุ่น Gold Rush เห็นไหมฮะ ดูผ้าว่าสวยแค่ไหน หรือมีรุ่นหนึ่งที่ซุปเก็บเยอะ ขออนุญาตเอาออกจากซองก่อนเนี่ย รุ่น Good as Gold เนี่ยทับสิบเก้านะ ซึ่งก็ไม่ถือว่า short print ขนาดนั้นอ่ะ match worn เนี่ยเหมือนกันอ่ะดูดูลองดูผ้านะฮะ ให้เน้นที่ผ้าแน่นอนนะบอลไม่ได้ดัง ซึ่งทุกรุ่นสีม่วงทับสิบเก้าอันเนี้ย patch สวยมากเลยอ่ะไม่ใช่อันนี้เนี่ยอันนี้อยู่ใน top load ด้วยเดนิสซัวเรสอ่ะดูเดนิสซัวเรสทับสิบเก้า match worn นะจ๊ะ แล้วดูสิว่าได้ได้ผ้าส่วนไหน สมัยก่อนเป็นผ้าอย่างนี้จริงอันนี้ไม่ได้ ดี ไอ วาย ทุกคน อันนี้คือผ้าจริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะโกมองโกมองออกจากซองเลยก็ได้สองนักเตะบาเยิร์นอ่ะ match worn ทั้งคู่เลยอ่ะแล้วดูดิทับสิบเก้าดูผ้า อันนี้คือความสวยของผ้าสมัยก่อน ให้ดูแบบผ้าอยู่ในซองมาซุปเก็บครบเซตแล้วอย่างเงี้ย ตอนนั้นซุปพยายามจะเก็บในเซตของชุดว่า Golden Glove ไม่มี parallel ทุกใบมีแค่สิบใบครับ มีแค่ทับสิบซุปครบเซตเลยผู้รักษาประตูทั้งหมด เอาใครดีเอาหยิบยกตัวอย่างเช่นแบบสมมติเอาบุฟฟอนก็ได้ ดูความสวยดิ สมัยก่อนการ์ดมันสวยจริงๆนะเนี่ยนี่คือข้างหลัง ไม่มี parallel ทุกคนถ้าแบบว่ารุ่น Golden Golden Glove บุฟฟอนก็จะมีแค่สิบใบแล้วอย่างในเซตเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวใช่ไหมครับก็จะมีแค่เจ็ดผู้รักษาประตูตรงนี้เลย ที่กว่าจะหามาได้ครบ เกือบแย่เหมือนกันมีเคป้าเกป้าจะเป็นตัวเดียวที่ทับยี่สิบห้าครับ จะถามว่ายุคนั้นเกป้าก็ดังอะเนาะแต่ตัวอื่นทับสิบหมดเลยครับเนี่ย Golden Glove เห็นปะอ่ามีรุ่นอะไรอีก หนึ่งในรุ่นที่ซุปมีแค่สองตัว ยกตัวอย่างนะสามตัว Golden Goal Golden Goal Goal มีอะไรกันมีแค่ทับห้าทุกคนไม่มีมากกว่านั้นถ้าว่าผลิตมาห้าใบโลกอันนี้ออกที่เบรกสู้เองด้วยสมมติโคลเซ่อย่างเงี้ยหนึ่งทับห้า หรือถ้าใครอยากเห็น มาลาอย่างเงี้ยทับห้าเช่นกัน ก็คือเป็นแบบกองหน้าที่ยิงประตูแล้วครับอันนี้เป็นใครลูจิริว่า สามทับห้าอย่างเงี้ย รุ่นนี้ก็จะมีแค่ทับห้าหรืออันที่คนเก็บเยอะเอา สิบสี่ เค แล้วกันมันมีรุ่น สิบสี่ เค ยี่สิบสี่ เค ยกตัวอย่างนะฮะ สิบสี่ เค จะทับห้าเพียโลเปาโลรอสซี่ยูเว่อย่างเงี้ย อันนี้คือ สิบสี่ เค นะมันจะมีเขียนอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ สิบสี่ เค หรือใครดีอะดีโนซอฟกับนี่นี่นักเตะโปรดทุบสุดท้ายตามหายากมากฮะล้มเลิกมาได้แค่ไหนนะอ่ะดาโวซูเคอร์ดีโนซอฟอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทับห้าเหมือนกัน สิบสี่ เค เนี่ยมีดีมาเรียมีเซตนี้มีหลายตัวด้วยหรือชอบของโหดกว่าครับไปใน way ของ ยี่สิบสี่ เค เหมือนทอง ยี่สิบสี่ กะรัตนะครับ ยี่สิบสี่ เค ถูกไหมฮะก็จะทับสามครับหมายความว่ามีผลิตมาแค่สามใบนะไม่ได้มี parallel ไม่มี one of one ไม่มีทับห้าไม่มีทับสิบมีแค่สามใบ ยี่สิบสี่ เค นี่ครับตัวน้อยมากเลยเราซึ่งมีสองตัวเลขเดียวกันนะฮะสามทับสามทั้งคู่คือในส่วนของเมสซี่กับมาราโดน่า เนี่ยให้ดูข้างหลังด้วยให้น้องหาหน่อยเดี๋ยวน้องเขาใส่ insert นะทับสาม ทั้งคู่เนี่ย รวมถึงรุ่นเนี้ยลิเวอร์พูลซุมีเพียบเลยถ้าอยากจะเห็นว่าซุมีลิเวอร์พูลอะไรบ้างอย่างแวบๆเนื่องจากมันมีลิเวอร์พูลซุมีลายเซ็นเฮนโด one of one ซึ่งลายเซ็นผิดภายนี้ไม่ยอมแก้ให้ครับ ซุมี โมซาลา one of one ทั้งคู่เลยด้วยแล้วก็มีลิเวอร์พูลเพียบๆอีกเต็มเลย one of one ยุคนั้น เมื่อครั้งหนึ่งการ์ดบอลเคยทำสวยมากนะทั้งผ้าทั้งความใส่ใจในรุ่นนึกออกไหมฮะว่าเข้าใจว่ามันยากแหละเพราะว่าเมื่อนอกจากมีรุ่นที่ unparallel unparallel เยอะมันก็ต้องทำหลาย art หลายอะไรอย่างเงี้ย Golden Goal ก็ unparallel สิบสี่ เค ก็ unparallel ยี่สิบสี่ เค ก็ unparallel มันจะมี Golden Opportunity หลายรุ่นเลยบางอันเป็น True One of One ก็มีซุปมึงขายชูกิโลซาโน่ไปคือสมัยก่อนมันใส่ใจจริงๆรุ่นนี้เมื่อเหมือนที่บอกเคยออกมาหนเดียวมันเลยเป็นที่มาว่าหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาในวงการอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะงงเข้าใจว่าอาจจะเคยเห็นในส่วนของ Gold Standard เอ็น เอฟ แอล อะไรเงี้ยฮะแต่ถ้า Soccer เคยมีมาหนึ่งหนเดี๋ยวคราวหน้าเมื่อมีโอกาสจะพยายามเอารุ่นเก่าๆที่ออกมาหนอย่างเช่น Treble Soccer เคยออกมาหนเดียวเช่นกัน Nobility Soccer เคยออกมาหนเดียวเช่นกัน เดี๋ยวจะพยายามเอามาให้ดูเพราะการ์ดพวกนี้ซุปมีอยู่ เพราะว่ามันออกมาช่วงที่ซุปเริ่ม เลยอยากให้ดูคร่าวๆว่าสมัยก่อนอ่ะการ์ดมันเคยสวยจริงๆนะทุกคน เลยเป็นที่มาว่านี่เป็นโอกาสนะเหมือนที่บอกฮะ ถ้าเมื่อเสร็จเราประกาศแน่นอนในส่วนของ Super Sub Playground เราก็จะวนเอาการ์ดพวกนี้ไปโชว์ section ที่การ์ดขายมีครับที่เป็นซิงเกิลนะเหมือนเมืองนอก section การ์ดที่คนอื่นเอามาฝากก็มีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัว shop ก็จะเป็นการ์ดที่โชว์เสื้อที่โชว์เหมือนกันเพื่อให้หลายๆคนที่รักการ์ดได้มาดูครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามช่องทางนี้เหมือนที่บอกกด subscribe กดไลค์กดแชร์อะไรไว้ก็แล้วแต่รวมไปถึงถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้อีกคอมเมนต์ข้างล่าง อยากดูรุ่นการ์ดบอลรุ่นไหน คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เช่นกัน หรืออยากให้ collab กับใครทำอะไรแล้วแต่เปิดกล่องอะไรทั้งข้างล่างได้หมดเลยอยากได้คำคิดเห็นทุกท่านจริงครับ อยู่น้ำแล้ววันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ